เอาละครับผมเป็นโอกาสแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ไอ ดี FIFA Online สี่ นะครับ แล้วก็ ROV นะ ที่ราคาถูกคุ้มค่า ไอ ดี หายาก skin เยอะๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ติดต่อซื้อได้กับแอดมินฟินได้ที่แฟนเพจ และก็ Facebook ส่วนตัวได้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับ บริการรวดเร็วเชื่อใจได้แน่นอนนะครับ ยังไงรบกวนฝากร้านของแอดมินฟินไว้ด้วยนะครับผมไปชมกับคลิปหลักกันเลยครับ
เอาละครับ มาก็วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก แล้วนะฮะ มิถุนายนนะครับ อันนี้อัดตอนฝนตกนะครับ ถ้าเกิดเสียงฝนเข้าต้องขออภัยด้วยนะครับ ทางเว็บ FIFA Addict นะ ก็ได้อัพอัปเดตนะฮะ ฐานข้อมูลนะครับ นักเตะปี ยี่สิบ Team of the Season เข้ามาแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาพรีวิวแล้วกันนะครับ ว่านักเตะปีเนี้ย มันมีนักเตะคนไหนที่น่าใช้กันบ้างนะฮะ ก็จะเน้นดู ให้เยอะที่สุดแล้วก็ดูผ่านๆนะครับว่าแต่ละปีเนี่ยมีตัวไหนที่ได้รับการอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับ ตัวหลักๆพวก <laughs> โรนัลโดเมสซี่มีแน่นอนอยู่แล้วครับ ผมขอดูโดหน่อยนะ ผมไม่แน่ใจว่าโดเนี่ยเขาจะ โห เอ พี โดเยอะกว่านะครับ จะขอเทียบกับปีนี้แล้วกันนะ โอ้ Royal Hero เร็วกว่าจริงๆด้วยนะครับ แต่ว่า พวกพวกค่าพลังเทคนิคเนี่ย ยี่สิบ ที โอ ที เอส จะดีกว่า เนาะแล้วก็เอ่อ skill move จะหายไปนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบ เหมือนกันนะ ดูตัวต่อมาครับเมสซี่ โอ้ค่าพลังเยอะมากๆเลยทำไมมันเป็น skill move สี่ดาว บอกผมที <laughs> เมสซี่นี่ควรจะต้องห้าดาวนะ มันเป็นมาหลายปีแล้วนะครับ โอ้เมสซี่เนี่ยดีกว่านะ เมสซี่ดีกว่าปี ยี่สิบ ที โอ ที วาย ด้วยซ้ำนะครับเนี่ย ก็ค่าพลังเนี่ยแทบจะเหมือนกันหมดเลยนะ ห่างไปหายไปแค่บาง skill นะครับ outside foot shot หายไป โอเค ตัวต่อมาครับเบนเซม่าโอ้โหเป็นเบนเซม่าที่ค่าพลังเยอะมากๆนะครับ ใครโอ้เลี้ยงบอลก็ดีจบสกอร์ก็ดีนะครับ โอ้ค่าพลังทุกอย่างดีมากๆเลยนะ ใครที่เป็นแฟนคลับเบนเซม่าเต็มตัวเลยนะครับถนัดทั้งสองเท้าด้วย โอ้โหทีเด็ดเลยนะฮะ อือแต่ว่าค่าพลังเขาเยอะสตาร์ทมาก็ร้อยแล้วอะร้อยหนึ่งร้อยส่วนใหญ่แล้วนะครับ การจะตีบวกห้าเนี่ยน่าจะต้องใช้เงินทุนเยอะมากๆเลยนะ เป็นโซเรสที่ไม่มี skill เลี้ยงบอลนะครับ ความเร็วก็ประมาณเดิม แต่ก็คงน่าจะเน้นพวกหาช่องนะฮะ แต่น่าจะตีบวกยากพอสมควรเลยนะ ก็ข้ามมาเลยแล้วกันดิมาเรียผมว่าคนไม่ค่อยใช้นะ ข้ามมาโรเบิร์ตเดวานดอฟสกี้นะครับ ตัวนี้ทีเด็ดคือสองเท้านะครับ ที่ผ่านมาเขาเป็นเท้าซ้ายสี่นะ ก็พอมาปีนี้นะอัปเดตขึ้นมาเยอะเลยนะ จบสกอร์ร้อยสิบสามนะควบคุมอารมณ์ร้อยสิบสามแม่เจ้าที่เลเวลหนึ่งนะครับ เออที่บวกหนึ่งเลเวลห้านะครับ สมดุลร้อยสิบเอ็ดโอเคแหละ มันอาจจะไม่ได้เร็วนะพวกตัว top ๆนะครับ แต่ว่าพวกการจบสกอร์เนี่ย น่าจะโหดมากๆเลยแหละ ตัวต่อมาครับเดอบรอย เดอบรอยรู้สึกว่าแอบช้าลงหรือเปล่าขอดูหน่อย เดอบรอยช้าลงนิดเดียวแต่ว่าค่าพลังก็ ต่างกันนิดหน่อยนะครับแทบจะไม่ได้ต่างกันแบบมากมายเลยนะ แต่ถ้ากับอ่าน stat รวมเนี่ยฝั่ง ยี่สิบ ที โอ เอ่อ ที โอ ที เอส จะดีกว่านะครับ ขอดูอย่างนี้แล้วกันจะได้ดูง่ายๆ อืมพลังในการยิงมันจะไปเน้นพวกตรงนี้อะเนาะ ก็เท่ากับว่าฝั่งนี้ก็น่าจะใช้งานได้ดีนะฮะเนี่ย stat เท่ากับ ยี่สิบ ที โอ ที เอส เอ้ย ที โอ ที วาย เลยนะปีนี้นะฮะ ตัวต่อมาฟานไดครับโอ้โหแน่นอนอยู่แล้วยอดกองหลังนะครับที่คนไทยนิยมใช้สุดๆไปเลยนะ ขอเทียบกับตัวตัวท็อปของเขาแล้วกันนะครับ เอ่อ ไม่ได้แตกต่างขนาดนั้นนะ เอาจริงๆไม่ได้รู้สึกแตกต่างเท่าไหร่เลยครับ ค่าปฏิกิริยาที่ลดลงห้ากับการเข้าสกัดลดลงห้า ค่าประทะลดลงไปเจ็ด ผมว่ามีผลนะผมว่ามีผลแน่ๆเลยนะครับถึงแม้ว่าจะได้เรื่องเอ่อ ความเร็วเพิ่มขึ้นมาหนึ่งและการยืนตำแหน่งเพิ่มขึ้นมาหกนะฮะแต่ผมว่ามีผลนะครับ Leadership หายไปอันนี้ไม่น่ามีผลเท่าไหร่นะแต่ข้อดีคือลด เอฟ พี ลงหนึ่งนะครับ ก็ต้องลองชั่งน้ำหนักกันดูนะแต่ผมมองว่าถ้าเกิดใครมี ยี่สิบ ที โอ ที วาย ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับไม่ได้แตกต่างกันขนาดนั้นนะ ตัวต่อมาครับผมว่าทีเด็ดพวกมาเน่แล้ววันนี้ผมขอดูมันผ่านแล้วกันนะ เก่งครับมันแน่นอนอยู่แล้วว่ามาเน่นะผมมีสอง skill เลี้ยงแล้วก็มี skill ปั่นนะก็จบแล้วนะครับ ตัวต่อไปวาดี้โอ้วาดี้ติดค่าพลัง top มากนะโหโคตรเร็วเร็วจัดเลยนะครับ ถ้ามีโอกาสนะอยากจะลองจับเป็นตัวแรกๆเหมือนกันนะวาดี้น่าจะเป็นตัวที่กองหาตำแหน่งได้ดีสุดๆไปเลยนะครับ ลองบวกห้าผมว่าถ้า full team เนี่ยโหความเร็วแดงแน่นอนนะครับเจมี่วาร์ดี้ มันจะขึ้นไหมเออทองนะพูดผิด ตัวต่อมาครับซาร่าฮะ speed ต้นโหดมากมี skill speed dribbler นะครับแต่ว่าไม่มี technical dribbler นะ แต่โดยรวมก็ยังเก่งเหมือนเดิมครับซาร่านะไม่ต้องห่วงอยู่แล้วฮะ ตัวต่อมาฮะตัวทีเด็ดเลยผมว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะเข้ามาเป็นแบบโอ้โหแย่งหัวหาดพวก กองหน้า อ๋อ จะเริ่มจากตรงไหนดี ความเร็วเท่าวาดี้นะแต่ว่าตัวใหญ่กว่านิดนึง ห้าเซนนะมีผลแน่นอนนะครับแล้วถ้าเกิด เอ่อมาดูพวกค่าความแข็งแกร่งนะหนึ่งร้อยสามนะสมดุลหนึ่งร้อยสี่นะ อาจจะชนได้ดีขึ้นก็ได้นะครับแล้วก็เด็กเชลซีนะน่าจะต้องแบบมีแน่นอนนะครับน่าจะโหดสัสๆเลยนะตัวเนี้ย ติโมแวนเนอร์นะครับเนี่ยโอ้โหรอเลยผมรอตัวนี้เหมือนกันนะฮะ เอ่ออาโนน่าจะเก่งดูกันผ่านแล้วกันนะครับ โหโหดมากแต่ว่า full back ที เอฟ พี ยี่สิบเอ็ดเนาะใครอยากใช้ก็ ลองชั่งน้ำหนักดูแล้วกันนะครับ ตัวต่อมาครับคีเลียนเอ็มบัปเป้ตัวนี้ขอเทียบหน่อยแล้วกันนะ ค่าพลังอะไรเอ่ยอ๋อ เอฟ พี น้อยมาหนึ่งครับ ฟึบ โอ้ speed เท่ากันเลยแฮะแต่ความแข็งแกร่งลดลงนะครับได้ปฏิกิริยาเพิ่มขึ้น ควบคุมอารมณ์เพิ่มขึ้น อันเนี้ยผมว่าแล้วแต่คนชอบ ส่วนตัวแล้วผมมองว่า ยี่สิบ ที โอ ที เอส น่าจะมีภาษีดีกว่าเพราะว่า เอ่อมันได้ในเรื่องของปฏิกิริยาแล้วก็ควบคุมอารมณ์ที่ดีขึ้นนะครับยิงโค้งเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะ เอ่อเลี้ยงบอลลดลงหนึ่งไม่น่ามีผลมากควบคุมบอลลดลงสามไม่น่ามีผลมากนะแต่แข็งแกร่งลดลงหกเนี่ย อาจจะโดนประทะและกระเด็นได้อยู่แต่ข้อดีคือ เอฟ พี น้อยลงถึงหนึ่งนะครับ ตัวต่อมาจาดอนซานโชครับโอ้โห อันนี้ไม่ต้องห่วงฮะ skill เลี้ยงครบ มี playmaker น่าจับตามองเหมือนกันนะ ตัวต่อไปครับ เซอร์จิโอเกโรน่าใช้อยู่แล้วรามอสน่าใช้อยู่แล้วนะครับ ลูกากูเนี่ยคนในคลับผมคุยเรื่องลูกากูกันเยอะมากเลยนะครับ อ่ะมาลองดู ลูกากูที่ผมลองตีบวกห้าแข็งแกร่งหนึ่งร้อยสิบเก้าแต่คล่องตัวเก้าสิบเก้าแล้วสมดุลหนึ่งร้อยสิบ ถามจริงใครจะเอามาลงครับลูกากูตัวนี้ ผมบอกเลยว่าน่าจะโหดกว่า ไอ บี โอ อี เนี่ยเยอะมากเลยนะขอเทียบให้ดูแล้วกันนะครับ ฟึบอ่าต้องเทียบอย่างนี้ เร็วกว่าชัดเจนคือเร็วกว่า คล่องตัวมากกว่าถึงหกนะครับควบคุมอารมณ์ดีกว่าสองนะ โอ้โห แข็งแกร่งน้อยลงนิดเดียวแต่ผมว่าลูกากูมันแข็งด้วยสรีระของเขาอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ค่าพลังนะ ลูกากูตัวนี้น่าจะต้องเข้ามาเป็นแบบหนึ่งในกองหน้าที่คนไทยเข้ามานิยมมากขึ้นนะครับทั้งที่ปัจจุบันก็เยอะอยู่แล้วนะ คือเร็วแบบเร็วปีศาจเลยอะทั้งเร็วทั้งแข็งนะครับลูกากูในปียี่สิบ ที โอ ที เอส นะฮะ ตัวต่อไปตัวไหนดีแรดฟอร์ดติดด้วยโอ้โหตัวนี้ผมต้องใช้แน่นอนครับ ตัวนี้ผมใช้แน่นอนนะไม่ต้องห่วงเลยโหเด็กผีน่าจะแบบยิ้มกุ้มกิ่มละ เก่งแน่นอนครับเก่งมากๆนะ ความเร็วความคล่องตัว เสียดายแรดฟอร์ดถ้าเกิดแข็งสักหน่อยนะโหมันจะเป็นกองหน้าหรือว่าปีกกึ่งเอ่อ inside forward ที่เก่งมากๆเลยนะครับ อ๋อดูพวกเป็น tier รองลงมาแล้วกันนะซอนเฮอร์มินเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ tier รองหรอกน่าจะ tier top top เหมือนเดิมนะฮะ โอ้ <laughs> เห็นค่าพลังก็ท้อเลยครับซอนเฮงมินนะ ขอเทียบนิดหน่อยแล้วกัน ฟึบ ความเร็วดีขึ้น เฮ้ยซอนเฮงมินเหมือนจะเก่งขึ้นปะ ควบคุมบอลน้อยลงหน่อยนึงปฏิกิริยาแย่ลงนะครับแต่ว่าค่าพลังโดยทั่วไปเนี่ยถือว่าดีขึ้น อ๋อแต่มันคล่องตัวน้อยลงถึงหกนะเพราะฉะนั้นใครมี ที โอ ที เอส เอ่อ ที โอ ที วาย ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะผมว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่ เอ่อ tier ลองลองมานี่อาดาม่าครับ คนในข่าวผมคุยกันเยอะมากนะ แล้วก็ ปาเมกาโน่ครับไอเดมฟลายนี่ผมบอกเลยนะว่า <laughs> ผิดหวังนะกับ สิบเก้า ที โอ ที เอส นะครับ เคยคาดหวังไว้อยู่พอเอามาเล่นจริงๆเนี่ย มันไม่เก่งอย่างที่คิดนะครับ อาดาม่าเนี่ยผมบอกเลยว่าของจริงนะ ใครที่หาปีกขวานะครับ ปีศาจอยู่ คือถ้าเกิดลองคิดสภาพถ้ากองหน้าคุณมีลูกากูนะครับ ปีกขวาคุณมีอาดาม่านะ ผมบอกเลยว่ากองหลังคู่แข่งเนี่ยไม่ต้องแย่งบอลไปเลยนะ ดูครับอาดาม่าปีนี้ถือว่าโหดมากๆนะ สมดุล หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ แข็งแกร่ง หนึ่งร้อยสิบแปด โอ้โห คล่องตัวเท่าไหร่ คล่องตัว หนึ่งร้อยเจ็ด หนา skill move หกดาว ปีศาจบอกเลย พลังทำลายล้างน่าจะโหดมากๆนะครับ อาดาม่าตาเร่นะครับ เดี๋ยวขอแวะไปดูคู่หูครับแป๊บนึง มีเขาแล้วไม่มีคู่หูก็คงจะกระไรอยู่นะครับ ลาอูคิมิเนสนะ ก็เป็นกองหน้าสายสูงใหญ่ แต่ว่าก็มีความแอบมีความเร็วนิดนึง ผมว่าอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก แต่อาจจะเกิดเอามาเป็นหน้าเป้าก็อาจจะพอได้อยู่นะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ผมเคยลองจับ พี ซี โอ ซี แล้วค่อนข้างผิดหวัง เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ไม่ได้หวังกับ เอ่อ พี ที โอ ที เอส เท่าไหร่นะครับ เอ่อมีแม็กไกวโอ้ตัวนี้ speed ต้นยังมีปัญหาความคล่องตัวก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ ขอเทียบกับ บี โอ อี หน่อยละกัน ฟึบ อ่า โอเค speed ต้นไม่ได้ต่างกันนะฮะ ความเร็วดีกว่านิดหน่อย ความคล่องตัวดีกว่านิดหน่อยนะครับ โดยรวมแล้วถือว่าค่อนข้างดีนะ หายไปก็คือ leadership อย่างเดียวนะครับ ผมมองว่าถ้าแม็กไกวเนี่ยลดน้ำหนักสักหน่อยนะ เขาน่าจะเป็นแบบ โอ้เขาน่าเขาจะได้เพิ่มความคล่องตัวขึ้นมาอีกเยอะเลยอะหมายถึงในชีวิตจริงนะครับ เพราะว่าเขาก็เก่งแล้วแหละ แต่ว่าคือถ้าเพิ่มความเร็วมากกว่านี้สักนิดนึงอะโหจะเขาจะเป็นกองหลังที่โหดมากๆเลยนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ตัวท้ายๆจะเริ่มพูดถึงครับ นี่ฮะ เป็นกองหลังที่ความเร็วดีอยู่แล้วนะ ผมเคยใช้ใน พี จี อาร์ เนี่ยผมใช้อยู่ช่วงหนึ่งเลยนะ เป็นกองหลังที่เก่งนะครับ แต่ว่าชอบหลุดตำแหน่ง มีปัญหาหลุดตำแหน่ง แต่ชนเนี่ยไม่ต้องห่วงชนประทะดีสุดๆไปเลยนะครับสำหรับอุปาเมกาโน่นะ มีตัวไหนจะพูดอีกไหมผมขอค่อยๆดูพวกนี้หน่อยแล้วกันนะครับ โอ้ทำไมโทนี่โคลสโอ้แต่มันค่าพลังต่ำๆนี่ก็เก้าสิบแปดแล้วอะแป๊บนึงนะ น่าจะมีแบบพวกเอ่อค่าพลังต่ำกว่านี้ มี เก้าสิบห้า นะ ต่ำสุดมีเอลิงฮาแลนด์ด้วยครับ ริชาริสันนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการ preview นะ ก็จะไม่ได้แบบเจาะลึกอะไรนะ ซาวิกก็มาตรฐานครับ ผมดูแล้วก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่เก่ง เอ็น ดี ดี ครับ ช้าไปนิดนึง เอ็น ดี ดี ช้าไปหน่อยหนึ่งมาดูฮะ เอลิงบราวฮาแลนด์ครับ โอ้โห ขอเทียบเลยแล้วกัน ผมมองว่า โอ้โหบอกเลยครับว่าปีศาจเหมือนเดิมนะคือเอลิงเอ่อฮาแลนด์เนี่ยตั้งแต่ปีแบบขอเทียบหน่อยขอที่ขอดูหน่อย ฮาแลนด์ตอนแรกเนี่ยมันมีปีในเอ่อ New Gen มาก็ถือว่าโหดแล้วนะพอมาสิบเก้า ยู ซี แอล เนี่ย เขาโหดขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วพอมาปีนี้เนี่ย ค่าพลังทุกอย่างได้รับการอัปเกรดทั้งหมดนะ ที่สำคัญ เค เอฟ พี เท่าเดิมเป๊ะเลยนะครับแล้วก็กองหน้าที่สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะ แต่ความเร็ว speed ต้นทะลุหนึ่งร้อยสิบนะครับความคล่องตัวน่ะร้อยกว่า ควบคุมอารมณ์หนึ่งร้อยสิบหกนะแล้วผมว่าการตีบวกห้าสำหรับฮาแลนด์ใน stat เก้าสิบแปดมันยังง่ายกว่าพวกหนึ่งร้อยขึ้นนะครับ โอ้ น่าใช้ครับน่าใช้มีแต่ตัวน่าใช้นะแล้วก็ท้ายที่สุดครับ ริชาริสันนะก็ในชีวิตจริงเก่งมากนะครับต้องดูนะในเกมเนี่ย น่าจะน่าใช้หรือเปล่านะครับแต่ว่าชีวิตจริงโหดมากนะแบกเอเวอร์ตันได้เลยนะครับ ถนัดสองเท้าส่วนสูงดี skill move ดีนะครับมีความเร็วในระดับหนึ่งค่าพลังโดยส่วนใหญ่อยู่ในระดับกลางๆนะของเกมณปัจจุบันนะครับ ขอไปดูก็กองกลางตัวรุกหน่อยแล้วกัน ตัวล่างๆมีเดอะพายด้วยไหมโอเดกาดนะโอ้ตัวนี้น่าอาจจะดีครับขอส่องนิดนึง โอเดกาดโอ้ ช้าไปนิดนึงครับโอเดกาด ขอดู ซี บี เลยดีกว่า ซี บี เพราะว่ามันน่าจะ นี่เห็นไหมมีซอยุนคูวารานก็ติดนะครับโอ้กองหลังดีๆเยอะนะมาโนลาสก็ติดดีอาร์สนี่จ้าจะช้าไปนิดนึงนะฮะ มาติเนสนะครับเดมฟรายสโมลิง โอ้ขอดูหน่อย ซอยุนคูน่าจะช้านิดนึงนะครับไม่ได้สูงมากน่าจะช้าไปหน่อยนึง วารานโอ้โห ไม่ต้องพูดฮะมันดีมากๆครับ ขอดูหน่อยแล้วกันนะ ขอดูเทียบกับ บี โอ อี หน่อยแล้วกันครับ ฟึบ เร็วกว่านิดหน่อยแข็งแกร่งน้อยกว่านิดหน่อย กระโดดดีกว่าพอสมควรเลยนะฮะแล้วก็ ความเร็วเท่ากันสปีดต้นหน่อยหนึ่งคล่องตัวน้อยกว่าหนึ่งนะครับสมดุลดีกว่าห้า ค่าพลังเกมรับโดยรวมเนี่ยลดลงไปหนึ่งนะก็ แล้วแต่คนชอบแต่ผมว่า ยังไงนะครับวารานที่ค่าพลังกระโดดขนาดนี้ลูกอากาศน่าจะเก็บกินเรียบเลยนะ น่าใช้ครับตัวต่อมาครับโอมาโนลาสนะช่วงแรกๆเนี่ยถือว่าเป็นกองหลังที่มีความเร็วนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยเหมือนกองหน้าเขาได้รับรับการอัปเกรดความเร็วขึ้นมาเยอะนะเป็นร้อยสิบกว่าทั้งนั้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมาโนลาสน่าจะพอไหวแต่ว่าในระยะยาวน่าจะมีปัญหานะครับสมอลลิงครับโอ้ใช้ได้เลยนะผมมองว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับ เอ พี ขนาดนี้นะตัวสูงขนาดนี้ โอ้ ควบคุมอารมณ์ดีนะครับ คล่องตัวใช้ได้ สปีดต้นเกินร้อย ความเร็วเกือบร้อยสิบ แข็งแกร่งร้อยสิบสอง สไลด์กับหม่งบอลทะลุไม้นะครับ ดุดันก็ดีนะ น่าจะโดนใบเหลืองบ่อยดีนะครับ มีตัวไหนอีกที่อยากดูขอดูตำแหน่งพวกกองกลางหน่อยแล้วกัน ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับ ก็ประมาณนี้ เรนาโตซานเชสติด โอ้โห เดอะบิ๊ก อ่ะ น่าจะตัวท้ายๆจริงๆแล้วฮะ เรนาโตติดนะครับ ค่าพลังไม่ได้ว้าวเท่าไหร่แล้วนะ แต่ว่าโดยรวมถือว่ายังเป็นกองกลางที่ค่อนข้างครบเครื่องเหมือนเดิม ความอึดดี จ่ายบอลดี ยิงไกลดี สกัดดี ปฏิกิริยาดี สมดุลดี โอ้ดีหมดเลยตัวนี้น่าใช้อยู่นะ ฟานเดอร์บีคครับ ช้าไปนิดนึง เขาเป็นกองกลางที่ ผมเลยส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นกองกลางสไตล์แบบ box to box นะ ใช้ความเร็วเข้าบี้ รุกก็ได้รับก็ดีนะครับสำหรับฟานเดอร์บิกตัวนี้นะ ก็โอเคครับ ผมคิดว่าน่าจะมีการอัปเกรดเข้ามาในเร็วๆนี้นะสำหรับ ปี สิบเก้า ที โอ ที เอส นะครับ อ๋อโอ้จอแดน เฮนเดอร์สันครับ ค่าพลังดีมากๆเลยนะ มี Second Wind ด้วยนะครับในปีนี้นะ โอ้ขอโทษครับ ขอกินน้ำหน่อยนึง ก็ประมาณนี้ครับ ผมว่าค่อนข้างครบถ้วนครบครบถ้วน ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับการพรีวิวนะ นักเตะในปี ที โอ ที เอส นะครับ น่าใช้เยอะมาก ก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะว่า ถ้าเข้าเซิร์ฟไทยจริงๆแล้วเนี่ย มันจะมีตัวไหนนะที่คนนิยมหยิบมาใช้กันเยอะมากๆนะครับ ก็น่าจะมีหลายตัวเลยแหละ ลูกากูอะไรพวกนี้น่าจะติด meta แน่นอนนะครับ แวนเนอร์อะไรพวกนี้น่าจะติดนะฮะ ก็โอเค ก็เดี๋ยววันนี้ประมาณเท่านี้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่นะครับ เอ่อวันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ เอาละครับ ก็เอ่อช่วงท้ายนะ ที่จริงผมอัดเมื่อวานก็ดึกแล้วนะครับ แต่ตื่นมาเนี่ย ผมยอมรับนะว่าลึกๆเนี่ยก็คิดว่ายังไงลิเวอร์พูลก็น่าจะเป็นแชมป์นะครับ แล้วก็ตื่นมาก็ได้รับข่าวสารนะครับว่า ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์จริงๆนะ ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีนะครับ กับเด็กหงส์ทุกท่านนะ ผมทราบนะครับว่าเด็กหงส์เนี่ยตามเพจเราแล้วก็ตาม channel ของเราไม่น้อยเลยนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ จากตัวผมเองที่เป็นเด็กผีนะ ต้องยอมรับนะครับว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมเองก็มีปัญหานะ หมายถึงว่าณช่วงที่เรายังเป็นเด็กอยู่เนี่ยเราก็ ชอบที่จะแบบทะเลาะกับเพื่อนอะเรื่องแบบทีมใครเก่งกว่าอะไรเงี้ย ซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยนะครับ จนปัจจุบันเนี่ยตัวผมอายุสามสิบแล้วนะครับ ในอีกไม่กี่วันนะฮะ ก็รู้สึกว่าดีใจแทนเพื่อนๆทุกคนนะ รอบตัวนะครับ ที่เป็นเด็กหงส์นะครับ เพราะว่า ร้อยทั้งร้อยเลยนะครับ รู้สึก ผมว่าต้องมีน้ำตาซึมไม่มากก็น้อยอ่ะซึ่งแม้แต่ตัวผมเองที่เป็นเด็กผีนะครับ ก็ยังรู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีไปกับพวกเขาด้วยนะครับ ก็โอเค อันนี้มาปิดท้ายสั้นๆนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีจริงๆนะครับ แล้วก็ <laughs> ขอให้มันเป็นเอ่อยังไงดีล่ะแซวกันเป็นสีสันแล้วกันนะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยยังมันก็ต้องแข่งกันไปเรื่อยๆนะ ไปตลอดแหละ ผมว่าจนกว่าจะไม่มีฟุตบอลนะครับ ท้ายที่สุดนี้ก็ <laughs> ขอให้ดูนะครับ แล้วก็เล่นฟุตบอลนะครับ อย่าให้เขาเล่นเรานะ แซวกันพอประมาณ แล้วก็มีน้ำใจนักกีฬาให้กันนะครับ วันนี้ลาไปจริงๆแล้วครับ สวัสดีครับ